ที่พวกเราทีมนมัสการนะครับ ทีมภารกิจจากปลวกแดงนะครับที่ได้มาเยี่ยมเยียนที่แครายอีกครั้งหนึ่งและวันนี้เราก็ได้มีเพลงพิเศษนะครับและคำพยานดีๆที่จะมาหนุนใจพี่น้องกันด้วย เดี๋ยวขอเชิญท่านแรกเลยครับผมขอเสียงปรบมือ ให้กับครูกั้งครับ เหมือนไม่รู้ตัวเลย <laughs> มีตกใจเล็กๆด้วย เตรียม
ค่ะก็สวัสดีอ่าพี่น้องคริสตจักรแขก ลาย เบอร์เบอร์ นอนน้อยไปหน่อย ดูได้จากขอบตาค่ะมาตรงนี้เลย ก็ มีเพลงที่อยากเตรียมมาเพื่อ หนุนใจพี่น้องที่นี่นะคะ ก็เราถึงในโลกนี้เราอาจจะหวังใจกับอะไรไม่ได้เลย แต่ว่าเรามีพระเจ้าซึ่งเราหวังใจได้ทุกเรื่องนะคะ
ขอบคุณพระองค์ ที่ข้ายังมีชีวิต ที่ข้าได้สรรเสริญองค์พระนามพระเจ้า ของข้า คุณพระองค์ ที่ทรงเป็นความหวัง ทรงเป็นกำลัง ให้ข้าในยามอ่อนแอ ทำใจนมัสการ ทรงรักษาหัวใจของข้า ให้ทุกคนนมัสการ พื้นฟ้าจะร้อง ว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่และพื้นดิน จะร้องถึงความรักพระองค์และทะเล จะแยกไปเพราะพระองค์จะทรงกลับมา และทุกลมหายใจเป็นของพระองค์ผู้ทรงครองสวรรค์และโลกา องค์จอมราชา ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเมื่อมีพระองค์ ข้าขอถวายทุกสิ่งที่ข้ามี ข้าขอถวายทุกสิ่งแด่พระองค์ ถวายทั้งร่างกายและหัวใจ คืนให้กับพระองค์ ข้าขอถวายทุกสิ่งที่ข้ามี ข้าขอถวายทุกสิ่งแด่พระองค์ ถวายทั้งร่างกายและหัวใจ คืนให้กับพระองค์ พื้นฟ้า จะร้อง ว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่และพื้นดิน จะร้องถึงความรักพระองค์และทะเล จะแยกไปเพราะพระองค์จะทรงกลับมา และทุกลมหายใจเป็นของพระองค์ผู้ทรงครอบครองสวรรค์และโลกา องค์จอมราชา ทุกสิ่งเปลี่ยนไปเมื่อมีพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ
เพราะไหมครับพี่น้อง มีความรู้สึกเหมือนแบบ เพลงนี้ผมก็เพิ่งเคยฟังครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ก็มีความรู้สึกเหมือนแบบถ้าถ้าหลับตาแล้วเหมือนแบบตัวเองแบบกำลังลอย ตัวแบบเบา ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับอของของประทานนะครับที่มีอย่างชัดเจนนะครับสำหรับคุณกังด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ขอเชิญท่านต่อไปเลยนะครับ ที่จะขึ้นมาเป็นคำพยานให้กับเราครับ ขอเชิญ พี่โอปอครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่โอปอครับ
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวันนี้ ก็ผมนานแล้วผมไม่ได้เป็นพยานมานานมากเลย แล้วก็ เคยเป็นพยานที่คริสตจักรใจสมานที่ปลวกแดง แล้วก็ ที่นี่ผมก็ตั้งใจจะมาเป็นพยานด้วยเหมือนกัน แต่ ก็ผมขอบคุณพระเจ้า สำหรับเส้นทางชีวิตที่ที่พระองค์ทรง นำนำผมมา ในวันนี้ ผมอยากจะเล่าว่าผม มายืนอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร เพราะว่า ใน เมื่อ สิบแปด ปีที่แล้ว ผมก็ หลงทางไปจากพระเจ้า คือคล้ายๆว่าใช้ชีวิต ไปวันๆ แล้วก็ ถามว่า คือการหลงทางเนี่ย เมื่อก่อนผมก็เป็นคริสเตียน ตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า พอย่าง ยี่สิบ ผมก็มาทำงานที่ชลบุรี มาชลบุรี มาอยู่กับแม่ แล้วก็ ที่นั่นก็ผมก็หาโบสถ์ พอหาไม่เจอก็ไม่ไป <laughs> หาไม่เจอไม่ไป <laughs> ผมเป็นคนแบบว่า พอหาไม่เจอก็ไม่ไปก็ ผมก็ใช้ชีวิต เอ่อ เหมือนวัยรุ่นน่ะ ก็กำลังคึกคะนอง แล้วก็ทำงานไปด้วย แล้วก็ แล้วก็เสเพไปด้วย อะไรประมาณเนี้ย จนกระทั่งวันหนึ่ง เกิดปัญหาขึ้น ปัญหาที่ หนักมาก แล้วก็พระเจ้า ตีสอนผม ใน ในเรื่องการหลงทางในครั้งนี้ ก็วัน ที่พระเจ้าทรงเรียกผมก่อน ก่อนหน้านี้ก็จะมีปัญหาอย่างหนักหน่วง แล้วก็ผมเป็นหนี้สินเยอะ หนี้สินเยอะมาก แล้วก็ เอ่อ ไม่รู้จะทำไงหาทางออกบอก พ่อแม่ก็ไม่ได้บอกใครก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นหนี้สินใน ในความชั่วของผม พูดง่ายคือว่าผม เอ่อ ซุกปัญหาทุกอย่างไว้ใต้พรม แล้วก็ วันหนึ่งเรื่องมันก็แดงขึ้นมา เพราะว่า วัน วันนั้นน่ะ ขาผมหัก หักเลย แล้วก็เข้าโรงพยาบาล แล้วผมก็ไม่สามารถหาเงินที่จะมาใช้หนี้ใช้สินได้ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ทุกอย่างเรื่องมันก็ เอ่อ ถูกเปิดโปงออกมา แล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้เลย แล้วผมยกเว้นผม นึกถึงพระเจ้าอย่างเดียว นึกถึงพระเจ้า ผมก็ร้องไห้กับพระเจ้า ผมก็ แล้วก็แบบร้องไห้แบบสำนึกผิดจริงๆว่า ชีวิตนี้มัน เวลามันไม่มีพระเจ้ามัน มันเป็นเรื่องไร้สาระทั้งหมดเลย ตั้งแต่ วัย ยี่สิบ จนถึงวัย สามสิบแปด สิบแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผม ไม่ได้มีอะไร เลยในชีวิต เงินก็ไม่มี มีแต่หนี้สินหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ผมก็ลังทุลังไปเรื่อยๆอ่ะ คือใช้ชีวิตแบบเสเพไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพระเจ้าตีสอนผม คือผม ผมอธิษฐานวันนั้นบอกว่าพระเจ้า ถ้าพระองค์ปิดไปแล้ว เหมือน เหมือนบุตรน้อยหลงหายเลยอ่ะ ก็คืออธิษฐานด้วยน้ำตาไหล แล้วก็น้ำตาคลอ แล้วก็ทั้งตัวเองขา ขาหัก แล้วก็เจ็บอยู่ อยู่ เอ่อ อยู่ที่โรงพยาบาล ทั้งที่ ที่โรงพยาบาล แล้วก็มาพักฟื้นที่บ้าน พระเจ้าส่งใครก็ได้ มาหาผมที ผมอยากจะไปโบสถ์ แต่ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนดี ก็ตอนนั้นผมก็อธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้า พระองค์ ดูผมอยู่ตลอด ตลอด สิบแปด ปี พระองค์ดูว่ามันจะไปถึงไหน พระองค์ส่งคนมา คนของพระองค์มา ที่คริสตจักร คริสตจักรอุบล คือเป็นอาจารย์ที่เคยสอน เคย เอ่อ ดูแลผมตั้งแต่เรียนละวีจนมาถึงอนุชน เพราะว่าตอนนั้นผมก็เป็นอนุชน แล้วก็ มาหาผม มาเยี่ยมผมกับป้า กับป้าที่แกเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กๆ แกก็อยากมาหา กับน้า ป้ากับน้าก็มาหาผม แล้วขอบคุณพระเจ้ามาก พระเจ้าส่งคนของพระองค์มาเป็น เป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรซะด้วย มัน มัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วก็ธรรมดา ผมก็เลยสารภาพบาปกับ ศิษยาภิบาล สารภาพบาปแล้วก็ อธิษฐานแล้วก็ร้องไห้ก็จับมือกันแล้วก็อธิษฐานแล้วก็ ไปโบสถ์นะ เริ่มต้นใหม่นะ ผมก็ มาหาจนได้มาเจออาจารย์พ่อ แล้วก็ พี่น้องทุกๆคนที่คริสตจักรใจสมานปลวกแดงน่ารักมากแล้วก็ต้อนรับแล้วผมก็เริ่มต้นกับพระเจ้าใหม่ เพราะเหมือนเหมือนเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ คือเริ่มต้นใหม่ผมก็ อธิษฐานถึงแม้วันนี้ผม เดินขากระเพกกระเพกแต่ผมก็ยังภูมิใจว่า เออ นี่แหละคือการตีสองที่มาจากพระเจ้า คือการ ผมอธิษฐานอยากอยากให้มันหายไหมอยากแต่ แต่ ไม่หาย แต่ผมระลึกได้ว่าการที่มีพระคุณพระเจ้าก็มากเพียงพอแล้ว ในการที่ใช้ชีวิตในการที่จะเดินต่อไปเพราะว่าการการรักษาโรคบางทีพระเจ้าให้ถวายเกียรติทั้งๆที่ ร่างกายแบบนี้ ร่างกายแบบนี้เราสามารถถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ เดินขาตัวเองเนี่ยก็ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพระองค์สร้างมาดีหมด อาจารย์เปาโลเนี่ย อธิษฐานขอให้หนามออกแต่ไม่ออก ผมก็น่าจะเหมือนอาจารย์เปาโลแหละ <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้าครับผมผมมีความสุขมากแล้วผมก็เดินกับพระเจ้าด้วย สัตย์ซื่อแล้วก็มาโบสถ์ทุกวันอาทิตย์แล้วก็มีโอกาสเข้ากลุ่มเซลล์กับพี่น้องมีโอกาสได้แบ่งปันได้มีโอกาสได้แชร์ประสบการณ์ ครับขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งถึงแม้เราจะทิ้งพระองค์ตอนนั้น พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งพระองค์เรียกกลับมา แล้วพระองค์ก็ให้ว่า ยืนยันในการทรงเรียกและการทรงเลือกของเราด้วยเรามีชีวิตที่ที่ติดสนิทกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้นขอบคุณพระเจ้าครับ
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับ พี่โอปอด้วยนะครับ ในเรื่องที่ได้ยินได้ได้ฟังไปวันนั้นถึงวันนี้ปีปีเศษแล้วเนาะ จะสองปีแล้วเนาะนะครับที่ที่เข้าที่เข้ามาอยู่ในคริสตจักรใจสมานปลวกแดงของเรานะครับและเริ่มที่จะโตขึ้นแล้วพี่โอปอเคยคุยกับผมอย่างหนึ่งคือว่าที่ผ่านมากลับกลายเป็นแทบจะเป็นศูนย์เลย แต่เมื่อเริ่มรับใช้เท่านั้นแหละ วิญญาณเราจะโตขึ้น พระพรเราจะมากขึ้น หนุนใจในการรับใช้นะครับพี่น้อง และท่านสุดท้ายครับผมวันนี้จะมีเพลงนะครับพิเศษให้อีกหนึ่งท่านครับขอเชิญพี่แซมครับเด็กปรบมือพี่แซมด้วย
ครับก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในวันนี้ที่ได้มีโอกาสมา ถวายแด่พระเจ้าของเรานะครับเมื่อในเวลาที่เรานั้นอ่อนกำลังในเวลาที่เรานั้นเจอปัญหา ความช่วยเหลือก็มาจากพระเจ้าการช่วยกู้ก็มาจากพระเจ้า ฉะนั้นในยามที่เราทุกข์หรือว่าหรือสิ่งใดให้เราที่จะนมัสการพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอแล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าสม่ำเสมอ ขอบคุณพระเจ้าครับวันนี้ก็จะมาถวายเพลงข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าของเรานะครับ ในเวลาที่ข้าหมดแรง ในวันที่ข้าท้อใจ ในวันที่ข้ามองไม่เห็นใคร ในวันที่เสียความฝันไป ในเวลาที่ข้าหมดแรง ในเวลาที่ข้าท้อใจ ในวันที่ข้ามองไม่เห็นใคร ในวันที่เสียความฝันไป ข้าวางใจพระองค์ ข้ารอคอยพระองค์ พระองค์มีแผนการสำหรับข้า แม้ในความวุ่นวายพระองค์นำข้าไป พระองค์ทรงสถิตอยู่ในใจ ข้าขอนมัสการข้าเชื่อด้วยใจศรัทธา ถวายเครื่องบูชา ที่หน้าบัลลังก์พระองค์ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตาสิ่งนี้ที่ข้าต้องการได้อยู่ในพระนิเวศพระบิดา ในเวลาที่ข้าหมดแรง ในเว ลาที่ข้าท้อใจ ในเวลาที่มองไม่เห็นใคร เมื่อข้าต้องเสียความฝันไป ข้าวางใจพระองค์ ข้ารอคอยพระองค์ พระองค์มีแผนการสำหรับข้า แม้ในความวุ่นวายพระองค์นำข้าไป พระองค์ทรงสถิตอยู่ในใจ ข้าขอนมัสการ ข้าเชื่อด้วยใจศรัทธา ถวายเครื่องบูชา ที่หน้าบัลลังก์พระองค์ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตาสิ่งนี้ที่ข้าต้องการได้อยู่ในพระนิเวศพระบิดา ข้าขอนมัสการ ข้าเชื่อด้วยใจศรัทธา ถวายเครื่องบูชา ที่หน้าบัลลังก์พระองค์ข้าขอนมัสการแด่พระเจ้าผู้ทรงเมตตาสิ่งนี้ที่ข้าต้องการได้อยู่ในพระนิเวศพระบิดา ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระหูเพลงนี้ก็ไม่มีวันไหนที่จะดีเท่ากับในนิเวศของพระเจ้านะครับ
ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพี่แซมด้วย นะครับ พระเยซูเคยตรัสไว้บอกว่าพวกเราจะทานอาหารแต่ทางฝ่ายเนื้อหนังอย่างเดียวก็หาไม่ได้ เราต้องทานอาหารฝ่ายจิตวิญญาณด้วยอาเมน เราเชื่อครับว่าพระวจนะคำของพระเจ้านั้นคือคำพูดจากพระโอษฐ์ของพระ